เปิดกลยุทธ์การลงทุน ภายหลัง Fed ลดอัตราดอกเบี้ย 50 basis point และเข้าสู่สภาวะดอกเบี้ยขาลงทั่วโลก นะครับถ้าไม่นับญี่ปุ่นนะตอนนี้ cycle ของ rate cut เกิดขึ้นทั่วโลกแล้ว นะครับยุโรปไปกันหมดแล้วลาตินไปกันแล้วภูมิภาคบ้านเราเมื่อวานนี้อินโดไปแล้วแคนาดาไปแล้วยุโรปไปกันแล้ว G7 ไปกันเยอะแล้ว นะครับ กลยุทธ์ของการลดอัตราดอกเบี้ยรอบนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยที่เราเห็นเลยคือความชันของ curve มันปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ ความชันไม่ว่าจะเป็น20ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่ารายปี ภาวะอัตราดอกเบี้ย เมื่อวานนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนั่นก็คือ bond yield 10 ปีมากกว่า 2 ปีอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะว่าการ compensate อัตราดอกเบี้ย2 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปี เวลา duration มันยิ่งยาวขึ้นมันก็เป็นการผลตอบแทนกับ ความเสี่ยงที่มันยาวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยที่มันลบมาตลอดทุกซีรีส์เนี่ย มันเริ่มบวกแล้ว พอเวลามันบวกมันจะส่งสัญญาณว่าทุกอย่างจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าตลาด market ตลาดบอนด์นี่มัน ใหญ่มากในโลกนะครับทุกคน แล้วผมกำลังจะบอกว่าเวลามันติดลบในช่วง2ปีที่ผ่านมา มันทำให้ทุกอย่างมันสเปะสปะ real yield มันก็ติดลบเงินเฟ้อมันก็เกินเบอร์ก็เลยเป็นหน้าที่ที่ทำให้ไม่รู้ใครจะลงอะไรก็ไปลงแต่หุ้นแบบสเปะสปะแล้วดึง valuation จาก10เท่าขึ้นไป 30-40 เท่าแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันผิดปกติหมด แต่หลังจากวันนี้ที่เราเคยออกบทวิเคราะห์ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ผมเคยพูดว่า หลังจากเดือนกันยายนเนี่ย นะครับการลงทุนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความหมายคือไอ้ช่วง2ปีที่ภาวะพันธบัตรมันติดลบที่ทำให้ทุกๆอย่าง asset ต่างๆมันเวอร์มากจนเกินไป หลังจากเดือนกันยายนมันจะเข้าสู่ภาวะปกติ คือชาร์ตนี้เลย และเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่ส่งสัญญาณชัดเจนมากๆว่า Bond Yield 2/10 ปีซึ่งเป็น classic case ที่ทั่วโลกใช้ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าการปรับพอร์ตการลงทุนของ CIO ทั่วโลกรวมถึง Hedge Fund ทั่วโลกเนี่ย บางคนจะบอกว่าใช้ indicator ไหนในการปรับหนึ่งใน indicator ที่ทุกคนต้องมองคือชาร์ตนี้ นะครับที่ต้องบอกว่า ภาวะอัตราดอกเบี้ยสิ้นสุดติดลบนะครับภาวะ spread 2/10 ปีบวกแล้วเมื่อวานนี้7 basis point นะครับแล้วก็ผมก็หวังไว้นะว่าไม่น่าจะกลับมาติดลบแล้วนะเพราะว่า2ปีเนี่ยมันแทงตาม Fed Fund Rate แล้ว Fed Fund Rate ก็บอกจาก dot plot เมื่อวานแล้วว่า100 bip ปีนี้100 bip ปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย curve นี้มันกำลังจะเริ่มขึ้นพอเวลา curve นี้มันเริ่มขึ้นแน่นอนครับมันจะทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือว่า return to normal ซึ่งเป็นชาร์ตที่ผมเชื่อว่า Headline ของ 2025 ทุกไม่ใช่ทุกคนหรอก ผมว่าสัก 30%อ่ะผมไม่พูดเวอร์แล้วกัน ผมว่าทุกคนจะพูดถึงประโยคนี้ มาดูชาร์ตนี้กัน ชาร์ตนี้ก็คือชาร์ตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคือสีเหลือง เห็นไหมครับว่ามันติดลบมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้บวกแล้วนะครับ บวกแล้ว บวกขึ้นมา 7 bip แล้วครับเมื่อกี้ แล้วคุณลองดูดีๆ เวลาชาร์ต2ครับ10 ปี return to normal ก็คือ 10 ปีมากกว่า 2 ปีแล้วเป็นบวกแล้วเนี่ย สถิติจะค่อนข้างชัดมาก ๆ ในรอบ 30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 1996 เนี่ยจนถึง 2026 เนี่ย 30 ปีเนี่ย เขียวกับน้ำเงินเนี่ย มันจะ perform ดีตามเหลือง มันจะ perform ดีมากตามเหลือง เวลาเหลืองติดลบในช่วงที่ผ่านมา คุณจะสังเกตได้เลยว่าน้ำเงินกับเขียวเนี่ยดิ่งลง เวลาน้ำเงินกับเขียวดิ่งลงตามเหลืองเนี่ยคือ growth จะ perform value นะครับ ซึ่งมันก็จริง มันก็ถูกจริงๆ 2-3 ปีที่ผ่านมาใครเล่นหุ้น value ไม่ได้กำไรเลย ใครเล่นหุ้น growth โอ้โห แบบซื้อบ้านซื้อรถแบบพอร์ตการลงทุนกระจายอ่ะ200-300%น่ะใครเล่น growth ในอเมริกานะครับ มีการลงทุน perform ดีนะครับ มี wealth ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันอาจจะเป็นการปรับฐานได้แล้วนะ ถ้า return 2ทับ10 ปีมันเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนแรกหลังจากที่ Fed เริ่มลดอัตราดอกเบี้ยคือ 1 ผมว่ากลุ่ม value play ไม่ว่าคุณจะเล่น value ในอเมริกา value ในยุโรป value ใน EM เนี่ยภาพมันจะค่อนข้างชัดว่า value มันจะเริ่มได้เปรียบนะ เพราะมัน return to normal value PE 15 growth PE 30 30 ก็อาจจะลงมา 20ถึง25 value ก็อาจจะขึ้นจาก 15 ไปเป็น 20 ก็คือกลับเข้าสู่สภาวะปกติ นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 การลดอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้ ผมลองไปกดสถิติอันหนึ่งที่มันมีความน่าสนใจ อันนี้คือ correlate ที่ผมทำไว้ during rate cut นะครับ คุณจะสังเกตได้ค่อนข้างดีนะครับว่าเวลา rate cut เนี่ย performance ของ growth เนี่ย อันนี้คืออย่าเพิ่งนะ คือเวลา median sector performance during rate cut เนี่ยrate cut ก็คือลงถ้ามันเป็นติดลบ performance ก็คือถ้ามันเป็นติดลบความหมายคือ performance ของ index กับ performance ของ rate cut เนี่ยนะครับ มันไปคนละทางกันคือเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้ามันเป็นลบลบโทษทีพูดยังไงดีอ่ะคือมันเป็น correlate นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นภาพได้เลยว่าเวลาดอกเบี้ยมันลงมันคือสัญญาณติดลบนะครับ จะสังเกตได้ค่อนข้างชัดว่า value perform แล้วที่สำคัญคือผมก็ไปนั่งกดดูว่าเฮ้ย รอบนี้ ไอ้หุ้น Russell หรือว่าตัวแทน Smith Cap เนี่ย มันเป็นยังไง จากสถิติผมกดดูแล้วผมบอกว่าเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์นะว่าไอ้หุ้น Smith Cap หรือว่า Russell 2,000 ของทางสหรัฐอเมริกา 27% ของไอ้หุ้น Russell 2,000 เนี่ย มันไม่มีกำไร ในปีนี้และปีหน้า นะครับแต่ไอตัวถ้าสมมติเขาใช้คำว่าไม่มีกำไรเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเป็น non earners นะเดี๋ยวคุณจะได้ยินประโยคนี้นะ non earners earners คือเหมือนแบบ earn อะ non earners เนี่ย 27% ของหุ้น Russell 2,000 เนี่ยไม่มีกำไร แต่ไอหุ้นที่ไม่มีกำไรเนี่ยของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันมี sensitivity หรือว่า sensitive กับ rate cut เนี่ย สูงกว่าหุ้น large cap 2 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยแน่นอนเราแนะนำ switch มา value 2 เดือน และผมก็ยังมีมุมมองแบบเดิมว่าคุณยังควรอยู่ใน value แต่ถ้าใคร มีพอร์ตการลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วถ้าใครอยากจะเชื่อในสถิติแบบ rate cut คุณอาจจะหันมามอง Russell 2,000 หรือว่าเป็นหุ้น Smith Cap ลงมาได้นะ และไม่ใช่แค่นั้น อันนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงหุ้นที่มันไม่กำไรนะ ผมเปิดหุ้นที่มันโทษที ขออภัย โอ้ผมสไลด์ผมไม่ขึ้นเลยนะอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันเราหาหุ้นที่มันมีกำไรบ้าง เพราะว่า Russell 2,000 เนี่ย 27% หรืออันนี้ 30% มันไม่กำไร แต่อีก 70% มันกำไร แต่คุณลองดูหุ้น 70% ที่มันกำไรสิ นี่ earning growth ปีหน้า 40% นะครับทุกคน แล้วคุณดูหุ้น S&P 400 โทษที S&P 400 เนี่ยมันเป็น mid cap นะ mid นะ mid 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 นะ เวลาเขาเรียกไม่ใช่แบบ S&P 100 200 คือใหญ่นะ มันก็แล้วแต่คนเรียกนะ S&P 500 เนี่ยคือ large cap S&P 400 เนี่ยคือ mid cap Russell 1,000 2,000 3,000 เนี่ยก็คือรองลงมา คุณจะสังเกตได้เลยว่า เฮ้ยเฮ้ย mid cap เนี่ย PE เนี่ย 15 นะ large cap เนี่ย 21 นะ mid cap เนี่ย EPS 16% นะ มากกว่า large cap ด้วยนะ ส่วน Russell 2,000 ก็มากกว่าอีกนะ ในขณะเดียวกัน year to date return Russell 2,000 กับ S&P Mid Cap ยังอยู่ 3-6% S&P 500 Large Cap ปาไปแล้ว 15% นี่ไงครับ เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะบ่งบอกกับทุกคนว่าให้จับตาดูประเด็นนี้ดีๆ นะครับว่า กลยุทธ์การลงทุนที่ 2 นอกเหนือจากกลยุทธ์การลงทุนแรกว่า return to normal ของ yield curve ก็คือหันมา value เรื่องที่ 2 ก็คือคุณอาจจะดู mid cap ซึ่งผมกำลังจะบ่งบอกว่าผมเคย track สถิติอันนึงออกมา แล้วมันชัดมากหลังโควิดนะ ว่าเวลาตลาดหุ้นเบอร์หนึ่งของโลก MSCI 65-70% ของโลกเนี่ย เวลามันเล่นใน sector ไหน เวลามันมีการ rotate อะไร ไม่เกิน 3-6 เดือน ตลาดหุ้น non US หรือว่าทั่วโลกเนี่ย เล่นคล้ายๆสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวคุณลองดูนะ ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับว่าช่วงแรกเนี่ยอ่ะต่างคนต่างไปกันจริง แต่ในช่วงกลางช่วงหลังเนี่ยสถิติอันนึงที่มันค่อนข้างชัดเนี่ย อันนี้ผมไม่นับแต่ละ policy นะ ไม่ใช่บอกว่าประเทศนี้เกิดรัฐประหาร ประเทศนี้นายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีไป support sector ไหน sector หนึ่งอันนี้ไม่นับนะ แต่ถ้าคุณนับแบบภาพรวมอ่ะคุณจะสังเกตได้เลยนะว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นั่นก็คือ เวลาอเมริกา rotation ไปทางไหน หลังจากนั้นเนี่ย sector นั้นๆเนี่ยมันอาจจะเป็น hedge fund ทั่วโลกที่เขามีการ weight แล้วมองว่า เฮ้ย ประเทศนี้ตามประเทศอเมริกาไหม rotate ตามไหม อย่างคุณเห็นทุกครั้งเวลาผมอ่าน Market Watch อะคุณจะสังเกตได้เลยว่าเวลาผมอ่านว่าเมื่อวานนี้หุ้นอเมริกา tech ขึ้นเนี่ย แล้วคุณดู iMap เช้าวันนี้คุณจะเห็นไหมว่าทำไมบางครั้งเกาหลีไต้หวัน ญี่ปุ่นขึ้นตาม มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อัปเดตให้กับทุกคนฟังว่ารอบนี้นะครับอาจจะกลับมามอนิเตอร์นะครับหุ้นกลุ่มกลาง กลุ่มเล็กนะครับในแต่ละ sector ที่อาจจะตามในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือบทสรุปที่2นะครับก็คือ value แล้วกลับมาดู Smith Cap นะครับประเด็นถัดมาเวลาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเวลาเราเล่นหุ้นใหญ่เนี่ยนะครับเวลาหุ้นใหญ่ perform เนี่ยไม่แน่ใจว่าใครเคยเห็นชาร์ตJP Morgan บ้างครับ ที่มันจะเป็นการบ่งบอกว่าasset แต่ละ asset เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยนะครับคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีอยู่ชาร์ตนะครับมันจะมีอยู่บางชาร์ตนะครับที่มันอธิบายว่าเฮ้ยเวลาปีนี้เวลา sector นี้มัน perform เนี่ยปีถัดไปเนี่ยมันจะมีการสวิชกัน สรุปให้กับทุกท่านฟังแล้วกัน คือมันจะมีเป็นเหมือนแบบเวลาไอ้ rotation ของ sector แต่ละ sector เนี่ยนะครับเวลามันเป็นแบบช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่แบบเวลา large cap เนี่ย perform มาแบบ 2-3 ปีติดๆอ่ะเวลามัน perform ดีๆ แล้วเวลามันเกิดการเปลี่ยนถ่ายนะครับสถิติเสียดายมันเปิดไม่เห็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นการอธิบายภาพว่าเวลา sector มันส่งผลการ rotate เนี่ยเวลา large cap มัน perform ดีๆ อย่างเงี้ยแล้วเวลา sector ถัดมาที่เวลามันจะ perform ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นแบบ mid cap เนี่ยนะครับก็ มันจะเป็นแบบอย่างนั้นจริงๆ นะครับอ่ะไม่เป็นไรนั่นคือภาพกลยุทธ์ที่2นะกลยุทธ์แรกก็คือ value play กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือในฝั่งของการ switch เข้ามาอยู่ใน mid cap นะครับส่วนในประเด็นถัดมานะครับในฝั่งของตัวบ้านเรา นะครับในฝั่งของตัว Set Index นะครับก็ต้องบอกว่าสถิติของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวภูมิภาคบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เรื่องที่มันถือว่า perform ดีนะครับเรื่องแรกเลยก็คืออย่างที่ผมแชร์ไปเมื่อวาน ไม่ว่าจะเป็นการลด 50 basis point หรือว่า 25 basis point เนี่ยมันจะเป็นบวกต่อในฝั่งของภูมิภาคในฝั่งตัว fund flow บ้านเราอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้รอบนี้เวลาเราเลือกการลงทุนในฝั่งของตัวหุ้น นะครับต้องบอกว่ามันจะไม่แตกต่างกับบอลนะเพราะว่าเวลาดอลลาร์ซึ่งมันเป็นต้นทุนเนี่ยเวลามันมีการอ่อนตัวลงมา flow มันจะมีการไหลเข้ามาในฝั่งตัว emerging market นะครับแล้วเวลาไหลเข้ามาในฝั่งตัว emerging market เนี่ยคุณก็ต้องดูว่า GDP growth EPS growth แต่ละประเทศเป็นยังไง เพื่อดูในเรื่องของตัวเศรษฐกิจและตลาดหุ้น แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของตัวค่าเงินเนี่ยคุณก็ต้องดู REER ก็คือ Real Effective Exchange Rate ที่เมื่อวานเราอธิบายไป ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าในฝั่งของ emerging market ในภูมิภาคบ้านเราในฝั่งของตัว Southeast Asia ที่อยู่ใน emerging market เนี่ยดูเหมือนได้เปรียบในฝั่งของทางยุโรปตะวันออกแอฟริกา แล้วก็ลาตินอเมริกา เพราะว่าค่าเงินของเราเนี่ยเทียบกับในอดีตเนี่ยมันยังถือว่า under value นะเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เล่นขนเม็ดเงินออกไปจากบ้านเรากันหมดเลย ไปอยู่ในลาตินไปอยู่ในยุโรปตะวันออกไปอยู่ในอเมริกาไปอยู่ในเอเชียเหนือ แต่ตอนนี้พอเวลาภาพมันกลับเนี่ยมันจะวกกลับมาตรงที่ว่าค่าเงินหรือว่า REER ในบ้านเราเนี่ยมัน under value นะครับก็คือลบไป 1.8%เมื่อเทียบกับ standard deviation ในขณะเดียวกัน 2-3 ประเทศอื่นๆเนี่ยบวกไป 2-4%นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือพอเวลาค่าเงินเราได้เปรียบเนี่ยมันจะส่งผลให้อย่างน้อยๆเนี่ย flow มันไหลเข้ามา แล้วพอเวลา flow มันไหลเข้ามา มันก็จะมีการเลือกการลงทุนว่าอ้าวแล้วคุณจะไป EM ในฝั่งของประเทศไหน ซึ่ง EM ในฝั่งของภูมิภาคของเราจะได้เปรียบณปัจจุบันตอนนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาในประเด็นสุดท้ายนะครับ ถามว่าแล้วบ้านเราในรอบนี้ ถ้ามีลุ้น flow ไหลเข้าเนี่ย flow ไหลยังไงนะครับผมก็เลยมีการเปิดสถิติให้กับทุกคนดูนะครับว่านับตั้งแต่ Set Index ที่ rebound ขึ้นมาจาก 1280 ขึ้นมาประมาณ100กว่าจุดเนี่ยปรากฏว่าฝรั่งเนี่ยนะครับมีการซื้อหุ้นนะครับดังต่อไปนี้นี่คือหุ้นที่ฝรั่งซื้อสูงสุดเลยนะครับ1คือ K-Bank ล่อไปตัวเดียว 17,000 ล้านบาท 2 คือ CPALL บำรุงราษฎร์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่อง cost หรือเปล่านะแต่ก็คือ KTB Gulf BBL BDMS เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ อันนี้อาจจะเป็น after fact นะที่อธิบายให้เห็นภาพว่าต่างชาติเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อหุ้นตัวไหนเยอะ นะครับในขณะเดียวกัน foreign owner นะครับ NVDR ที่เป็น foreign holding ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับนี่ดู KBank Prima Marine บำรุงราษฎร์ Com7 สิริ ITC KTB CPO บ้านปู BCPG BEM SISB BBL อันนี้คือในช่วงของการปรับตัวขึ้นในช่วง 15 สิงหาถึง 16 กันยาเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มมีการ flow มาซื้อหุ้นพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าพอภาพรวมเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยมองว่าเวลาเราดูเนี่ยหนึ่งเราหาหุ้นที่เมื่อกี้เราบอกก่อนนะว่า value play 2 flow ไหลเข้า ก็เลยมาเป็นการบทสรุปที่อธิบายภาพ แล้วผมจะอธิบายภาพว่าเวลาเราดู value play ที่มันมีโอกาสในการ perform ต่างชาติมีการไหลเข้ามาเอเชียเหนือเป็น growth เอเชียใต้เป็น value เนี่ยครับ4 sector นี้ นะครับเป็น value play ที่มีโอกาส perform Bank Finance Property และ ICT คนจะสงสัยว่าเฮ้ยคุณบอมครับทำไมแบงก์มัน perform เพราะว่า ดอกเบี้ยมันลงนี่ เวลาดอกเบี้ยมันลงเนี่ย นะครับตัว NIM เนี่ยมันไม่น่าดีหรือเปล่าครับ นะผลปรากฏว่าถามว่าจริงไหมจริง แต่ว่า flow มันไหลไง คือเวลา flow มันไหลเนี่ยแน่นอน sector ใหญ่มันจะได้เปรียบ sector เล็ก นะครับคือต่อให้คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเข้าใจจริงว่า NIM มันลงดอกเบี้ยมันลง แต่ว่าเวลามันลงเนี่ยมันไม่ได้หมายความมันเซอร์ไพรส์ทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่ายังไงปีหน้าดอกเบี้ยบ้านเราก็มีโอกาสลง NIM มันก็ จะตีบขึ้น นะครับแต่คำถามเลยคือเวลา flow มันไหลอ่ะ มันก็จะไม่เข้าแบงก์เลยหรอก็ยาก เพราะฉะนั้นอันนี้คือสถิติที่เห็นภาพว่าเฮ้ยทำไมแบงก์มัน perform พร้อมไฟแนนซ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาไล่เรียงหุ้นให้ดูว่าถ้า value play มา flow มาและสถิติจาก rate cut มาจริงเนี่ย รอบนี้อ่ะเราเลือก KBank ไม่ได้นะ KTB นะครับผมว่า KTB นะครับแล้วยิ่งตอนนี้ government budget ออกด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว laggard play นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว NIM กับตัว cost to coverage ratio ที่ต้องบอกว่า KTB เนี่ยมันยังดูเหนือกว่าตัวอื่นอยู่ นะครับและสำคัญเลยคือหน้าตักของ KTB ทำไว้ค่อนข้างดี แล้วพอเวลา loan growth มาจากเรื่องของ government budget เนี่ยผมว่า KTB ได้เปรียบ จริงๆ TTB อ่ะเหมือน KTB แต่ TTB อ่ะมันมีข่าวเรื่องคลังเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ไปลอง search หาข่าวกันเองว่าเฮ้ยถึงต้นทุนคลังแล้วคลังจะ exit ไหมอันนี้ไปลอง search กันเอง นะครับ property แน่นอนผมว่า under value นะครับ yield มากกว่า PE แล้วก็พี่โจโชว์ให้เห็นแล้วภาพว่าในฝั่งของตัว industry ในฝั่งของตัวภาคอุตสาหกรรม 2 ปีหน้าฟื้น แต่ฟื้นแบบอ่อนๆ แต่อย่างน้อยฟื้น อันนี้เราไม่นับเรื่องของมาตรการภาครัฐที่เราคาดว่า Q4 นี้จะมีด้วย นะครับก็ MT โทษทีก็คือ MTC Finance นะครับแสนสิริกับ AP ในฝั่งของตัว property นะครับแล้วก็ sector สุดท้ายคือ ICT ก็ถือว่ายังชอบอยู่นะ แต่ถึงแม้ว่าพี่พิสุทธิ์จะ downgrade จากบวกมาเป็นกลางเนี่ย แต่ก็อาจจะลงยาก นะครับซึ่ง ICT ผมอัปเดตให้กับทุกคนฟังนิดนึงพอดีมีคนถามผมก็มามากว่าคุณบอมครับเอายังไงดี True กับ InTouch นะครับ True กับ Advance นะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า outlook ในช่วง Q3 เนี่ย ต้องบอกว่าในเชิงของตัวรายได้เนี่ย นะครับ มันอาจจะเป็นในลักษณะของการอ่อนตัวลงตาม seasonal แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย cost ของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันดูดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ากำไรในเชิงของ Q on Q เนี่ย drop ไม่แรง นะพูดแบบนี้ก่อนนะว่ารายได้เนี่ยอาจจะชะลอการเติบโตลงแน่นอนอยู่แล้วมันเป็น Q seasonal low ของเขาแต่ cost ไม่ว่าจะเป็นเสาของ True หรือว่าเป็น Advance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอา Tree Broadband เข้ามาเนี่ยมันจะลงแต่ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ไอ้เรื่องใหญ่เลยเนี่ยคือการประมูลคลื่นในปีหน้า เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่า2003หรือเปล่านะ ผมจำชื่อคลื่นไม่ได้ขออภัยแต่ตอนนี้คนมันมีความกังวลนะครับแล้วผมเห็นบทวิเคราะห์ต่างชาติก็ออกมาพูดในลักษณะประมาณว่าหลายคนก็มีความกังวลว่าภาพตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันมีอยู่2 concept แรกเลยเนี่ยคือถ้ามันจบเหลือเพียงแค่2 competitor เนี่ยประมูลแข่งกันเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าราคามันก็จบไม่ได้แพง 40,000 กว่า นะครับตามจำนวนคลื่นที่เขาได้ไปนะแต่ตอนนี้ หลายคนก็กลับมามอนิเตอร์ว่าเฮ้ย JAS เนี่ย มันเงินสดเหลือเยอะนะแล้วมันก็เพิ่งขายของไปมันมีเงินสด 2-3 หมื่นล้านเนี่ย JAS เนี่ยมันจะเข้าบริษัท JAS เนี่ยจะเข้ามาปั่นป่วนตลาดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าและทำให้ราคาของ การประมูล license ครั้งถัดไปเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา อันนี้แหละเป็นประเด็นที่ไม่มีใครทราบ แต่เดี๋ยวกำลังจะทราบแล้ว ผมใช้คำนี้นะผมไม่ได้บอกนะว่าแจ๊สขึ้นมาเรื่องนี้เพราะเรื่องอะไรนะผมไม่รู้นะ แต่กำลังจะบอกว่า ความกังวลตรงนี้มันเป็นความกังวลที่ตรงที่ทำให้แบบใครจะใส่ ICT รัวๆเนี่ยอาจจะแบบ wait and see เรื่องนี้ก่อนว่าแจ๊สเนี่ยเงินสดเหลือเยอะนะแล้วก็ถ้าดูเงินสดเนี่ยกับการประมูลกับ qualify ของเขาเนี่ยแจ๊สมันก็ยังพอได้อยู่นะเพราะว่าเราดูกับการประมูลขึ้น 30,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านเนี่ยเราดูจากเงินสดของแจ๊สรวมถึงแบบ อาจจะเป็นกู้เพิ่มเติมเนี่ยมันพอดีกันเลยเนี่ยมันก็คงแบบจับแพะชนแกะแล้วกังวลว่าเฮ้ยจาก2คนที่มัน compromise กันถ้าแจ๊สเข้ามาเนี่ยการประมูลขึ้นถัดไปมันจะแบบถาโถมหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทข้อมูลอันนึงที่ผมแชร์กับทุกคนฟังแล้วกันว่ามันดีจริง ICT แต่ ราคามันขึ้นมา 100% นะสำหรับ True แล้วก็Advance ก็ขึ้นมาพอสมควรเรายังชอบอยู่แต่เพียงแค่ว่าเรากังวลเรื่องนี้แหละแต่ถ้า Jazz ไม่เข้านะผมบอกแบบนี้เลยนะว่าราคาจบเมื่อไหร่นะและจบแบบ compromise นะ EV per EBITDA นี่มีโอกาสไปแบบ 10-11 เท่านะ ถ้า 10-11 เท่านี่นะ Advance เนี่ย310นะ True เนี่ย13 บาทนะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไปอัปเดตให้กับทุกคนฟังแบบนี้แล้วกันนะฮะว่ามันก็มี2มุมเนาะนะถ้าใครทราบเนี่ยว่า Jazz เข้าหรือไม่เข้าเนี่ย ก็ถ้าไม่เข้านะ ไอ้ sector เนี้ยย่อไม่แรงแล้วไปต่อเลย EV per EBITDA 2025 2026 บน 11 เท่านี่ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับแต่ถ้า Jazz เข้า ก็อาจจะกลับลงไปเหลือ 7-8 เท่านะ อ่ะผมฝากไว้ประมาณนี้ นะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุปอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับว่า ชาร์ตนี้จะเป็นชาร์ตสำคัญในการบ่งบอกกลยุทธ์การลงทุนในช่วงไตรมาส 4 นะครับก็คือ กลยุทธ์การลงทุนหลัง Fed cut ไม่ได้อยู่ที่ speed ของ Fed ละ dot plot ชัดเจนละ ต่อจากนี้จะอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ cut แล้ว GDP เลี้ยงตัวเองได้หรือลง นะครับถ้าลงจบรอบเลยถ้าเลี้ยงตัวเองได้ value play ไปต่อโดยเฉพาะถ้า GDP เลี้ยงตัวเองได้ value play เนี่ย perform เลยเพราะ value play มันลิงก์กับเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2 spread ค่อนข้างชัดว่าหลังจากที่ return กลับมาเป็นspread กลับมาเป็นบวกแล้ว value play perform เรื่องที่3เวลา flow ไหลออกจากฝั่งของอเมริกาจะเข้า EM จาก DM ไหลมา EM EM มี3กลุ่ม4กลุ่ม EM ในฝั่งของ Southeast Asia ได้เปรียบในเชิงของตัวค่าเงินเพราะ under value เรื่องที่4ค่าเงินเราประเมินกรอบแนวรับอยู่บริเวณประมาณ33ถึง33.3นะครับสิ้นปีเรามอง 34.5 และในขณะเดียวกัน Set Index เราคิดว่าย่อเพื่อขึ้นต่อย่ออย่างมากรอบนี้1390ถึง1425รันเวย์รอบนี้เรามอง1444ถึง1480หุ้นแนะนำของเรานะครับโรงไฟฟ้าเรายังชื่นชอบ GPSC อสังหา AP แสนสิริ Finance MTC นะครับแล้วก็ ICT ก็ Wait and see เรื่อง Jazz เข้าไม่เข้านิดหนึ่งแล้วกัน นะครับส่วนหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเรา Monthly Stock Pick ของเราเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือพระราม 9 ที่เรายังชื่นชอบว่าวันนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับก็ภาพรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนแน่นอนครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพอภาพใหญ่ทุกอย่างมันเริ่มนิ่งเราจะกลับมาแนะนำหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เราแนะนำเรื่อง เราพูดไปหุ้นขนาดกลางหายตัวนะตอนเราพูดถึงแพน B ไป จริงๆเราไม่ควรพูดเขาเป็นหุ้นขนาดกลางดีกว่าเรียกว่าเป็นหุ้นที่ เขาเรียกว่า market cap อยู่ระดับแบบหลักหมื่นแล้วกันอาจจะไม่ใช่แบบหลักแสนล้านนะครับก็เราแนะนำไล่ๆกันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Plan B ไม่ว่าจะเป็นศรีธนาพรไม่ว่าจะเป็นออโรล่าไม่ว่าจะเป็น AAV พวกนี้ผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางที่ perform ได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อนะว่าช่วงที่เหลือของปีนี้พอเวลา Set Index มันขึ้น 1444 1480เนี่ยพอเวลามันยันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นช่วงเวลาของการแข่งทำพอร์ตของนักลงทุนสถาบัน นะครับหุ้นใหญ่เนี่ยเลี้ยงแข่งกันแล้วทุกคนก็มีหุ้นใหญ่เหมือนกันหมดแต่ช่วงโค้งสุดท้าย Q4 เนี่ยคุณดูดีๆเลย นะครับว่ามันจะมีหุ้นกลางหุ้นเล็กที่มันแบบแข่งกันทำพอร์ตเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย go with the flow หุ้นใหญ่เลี้ยงตัวเองไว้ก่อน แล้วก็มาอยู่ในหุ้นกลางหุ้นเล็กเก็งกำไรกัน นะครับผมสรุปภาพรวมทั้งหมดประมาณนี้